สวัสดีค่ะ พบกับป้านิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาฉีดพ่น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่ป้านิ่มทำเอาไว้นะคะ ก็คือจะเป็นสูตรนมสด ผสมกาแฟแล้วก็น้ำส้มนะคะ ตัวนี้จะใช้กำจัดพวกเพลี้ยต่างๆนะคะ ที่ลงในมะเขือแล้วก็พริกของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรที่ป้านิ่มใช้นี้อ่าป้ายังไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วไว้ดูกันในครั้งหน้านะคะ แต่ในคลิปนี้ป้าจะพาเพื่อนๆไปกำจัดเพลี้ยต่างๆที่ในมะเขือและพริกของป้านะคะ ส่วนผสม อัตราส่วนที่ใช้นะคะเพื่อนๆ ป้าจะใช้แก้วตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แก้วตัวนี้หาได้ง่ายๆนะคะ ในบ้านเราเองนะคะ ป้าจะใช้หนึ่งแก้วต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ค่ะจะใช้สูตรเข้มข้นหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ป้าเจอปัญหาเยอะค่ะ เพลี้ยลงหนักมากค่ะค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เพลี้ยลงไม่มากก็ใช้หนึ่งแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตรได้นะคะ เพื่อนๆ ฉีดพ่นทุกสามวันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ป้าก็จะเริ่มการเทใส่แก้วเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มเทใส่ถังฉีดเราเลยนะคะ ถังตัวนี้นะคะจะบรรจุน้ำยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆ แต่ป้าจะใช้แค่สิบลิตร แล้วเราก็จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำสิบลิตรนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ที่สวนผักของป้า เพี้ยก็เลย มาเที่ยวชมเลยนะคะเพื่อนๆ พอเข้ามาปุ๊บแค่สามวันครับเพื่อนๆ ต้นมะเขือป้าเหลืองหมดเลยค่ะ ป้าก็เลยจะมากำจัดนะคะ ใช้น้ำสิบลิตรค่ะ เราดูก่อนนะคะว่าได้ถึงสิบลิตรหรือยัง อ่าได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วเราก็จะผสมให้เข้ากันนะเพื่อนๆ เราจะเอาไปฉีดเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าสูตรของเรานมสดค่ะ มันจะเข้มข้นมาก เราก็จะทำการเขย่าถังแบบนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือจะใช้การนับก็ได้นะคะ หนึ่งถึงสิบ ข้างละหนึ่งถึงสิบนะคะ สามสิบครั้ง อ่าพอได้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะไปลุยกันเลยค่ะ เอ๊ะสายอยู่ไหนเนี่ย ไปกันเลยค่ะ เดินตามป้ามาเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เราฉีดไปแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะเริ่มฉีดจากด้านบนนะคะ ค่ะเราก็จะเริ่มฉีดจากด้านบนเลยค่ะ สังเกตนะคะเพีย บินเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย ฉีดจากด้านบนไปก่อนเลยค่ะ พอฉีดจากด้านบนเสร็จแล้วเราฉีดใต้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆ มะเขือของป้าเจอเพี้ยหนักเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเวลายามเช้านะคะ อากาศดีค่ะ เริ่มฉีดที่ เจ็ดโมงนะคะเพื่อนๆ ฉีดแบบนี้ไปทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะทำทุกๆสามวันนะคะ และอีกประมาณคลิปหน้าเดี๋ยวป้าจะพามาติดตามผลนะคะ ว่าที่เราฉีดพ่นสาร นมสดกับน้ำส้มสายชูและก็กาแฟนี้ ผลจะเป็นยังไง ฝากเพื่อนๆติดตามช่องของป้าในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ